โอ้นู่นนะ
ไป
มัวตาบาดเลย
อ่าอ่าอ่า
เพื่อ
ขอให้นะพี่นะเอออธิษฐานเอานะ เออนึกถึงพระพุทธเจ้าเนาะขอพรท่านเอา นะ นู่นขอบารมีนู่นสมเด็จองค์ปฐมนู่นพระพุทธเจ้าองค์แรกนู่น นั่นนะ เอาพี่ไปทำสัก คนละสักสามร้อยก็พอนะ คนละสามร้อยชำระหนี้สงฆ์อ่ะ ตู้ตู้ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้เอาใกล้ๆบ้านนะเออ เอาคิดให้แล้ว เปรตงูมดแดงผีไตโหงพญายม พญานาคพญาครุฑด้วยเจ้ากรรมทั้งหมดด้วย เอาเสกทั้งตัวนะไม่ต้องไปกังวลนะเออเสกทั้งตัว เวลาเสกเนี่ย อ่ะพลังทั้งตัวเลยลองเดินดูเดินก่อนเนาะเดินดูสิลุกสิ ลุกลุกให้พลังมันเข้าเออ ลุกเลยพอทำเสร็จลุกพลังมันจะเข้าพี่ นั่นน่ะ เออโล่งไหมพี่ผู้ชายโล่งไหม ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวพี่ผู้หญิงใกล้ๆโล่งขึ้นยัง
เบาเบาหน่อยค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แขนยัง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 ยกไม่ได้อยู่ดิ
เออไม่เป็นไรต้องค่อยๆทำอย่าไปรีบมัน เออศูนย์ถึงอ่าในความ ตรงอื่นก็โล่งหมดแล้วเนาะ เออศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของพี่ผู้หญิงอ่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ
เออเอามามือมาซ้ำหน่อย ซ้ำซ้ำซ้ำหน่อย เอาตาเอาทิ่มตาเนี่ย เอาที่วางไว้ตาก่อนสิเออ เออ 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 เอา ง่ายเอาลูกลูกแตะเออ
อยากสาวอ่ะ
เออ
อืม
เอาที่คอ
เออ ง่าย
เอาว่า
หรือยังลองเดินลุกเดินดูสิ อ้าวเดินดู
ทางซอยนิดนึงครับ
ฮะ พอ
แกก็ไม่รู้ว่า
เอายังไง วางแวะมานะ
เท้า
รีบไปทำบุญนะ
เอาเท้ายันหลังมั่งไง
เท้าจะหลังบอกว่าอยากไม่อยากจะใช้เท้าคอเท้ากันอยู่นั่นแหละ
เขาบอกเท้าเฮง
เออ เอาเอาเอา
ขอให้มีพลังกันไป
สองคนนี้ใช่ไหม
เอาดีหมดแล้วนะลองเดินดูสิ โล่งไหม
ลองหมด
ยังไง
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เออเอาโชคดีนะศูนย์ถึงร้อยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราเนี่ย
เก้าจุดเก้า เก้าจุดเก้า
ฮะ
เก้าจุดเก้า
เก้าจุดเก้าคืออะไร
เก้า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 
เก้าเก้า
ฮะ
เก้า
อ๋อ
ดีขึ้นเลยเลยไหมคะ
ฮะ
ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
เดี๋ยวค่ะ ช่วยแท็กซี่หน่อยดิ